ขันขี่รถมากลางคืนก็ขัน
นะครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้มาหาอาจารย์เฮงๆพอดีมาธุระวันนี้มาทำคลิปนกดิน <laughs> พอดีก็น่ามีพอมีคนสนใจอยู่ไอตัวที่ว่าจับแล้วขันคามือเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่ครับ
เอาเพาะลูกไว้นะครับตัวนี้นกมันเป็นนกกี่ปีครับอาจารย์
ปีเดียวครับเพิ่งปีเดียวเออเป็นหนุ่ม
ปีเดียวเคยเอาไปต่อไหมตัวนี้
ไม่เคยแต่ลงดินก็ขันขันอยู่เออเลยทำเพราะนกมันปากเบาจัด
ขัน เอา มันปากเบาสายดีเนาะตัวนี้นะครับ
อ่า
นี่ครับอาจารย์ลองเดี๋ยวอาจารย์โชว์ออกมา จับให้ดูนะครับ ว่ามันจะจวดไหมนู่นนะครับ สายดินแกเพาะไว้นะครับ นี่คือสายมาเลร้อยเนาะ
ครับ
มี FC สนใจอยู่
นี่เลยเดี๋ยวไปดูกรงกับอันนั้นให้มันสู้กับนั่นดูในกรงนั้น
นี่เดี๋ยวให้มันสู้กันมา เดี๋ยวนกพนงพเนียดเดี๋ยวค่อย รีวิวเนี่ยครับแกจับออกมา <laughs> ไอพวกนี้เลี้ยงแต่ลูกป้อนเนาะ
ครับลูกก้อน
นี่นะครับ โอ้นี่เดี๋ยวให้อาจารย์ให้มันขันขามือหรือไปใส่กันเลย
เออใส่นั่นเลยเออมันไม่ต้องนี่
<laughs> นี่ครับสายหด ตัวนั้นมีอ่างด้วย นี่ครับนี่ครับ เอา ใครอยากได้เก๋าๆเชื่องๆเนาะ เนี่ยครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นพ่อนกนะครับทำพ่อนกอยู่ โอ้ตัวเมียไข่แล้วนะอาจารย์เนาะ
ไข่แล้วกำลังไข่
นี่ครับ
ตัวเมียก็ดู
ดูครับ ไอ้นี่สุดยอดชื่ออะไรครับตัวนี้
<laughs> ยังไม่มีชื่อหรอกมันเป็นนกดาวรุ่งนกหนุ่มเออ
ยังไม่มีชื่อ ดาวรุ่งไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวเนี้ย
อ๋อไอตัวนั้นอาบันครับตัวนั้น
วันตัวนกต่อใช่ไหม
เออ ครับผม
นกต่อเฉลยเยอะยังครับตัวนี้
โอ้เยอะเยอะแล้วครับ
นะแต่แบ่งตัวนี้แบ่งอยู่นะถ้า FC สนใจ
แบ่งอยู่แบ่งอยู่
อันนี้ไม่ได้แบ่ง
<laughs>
ไอ้เก็บไว้
ไอ้นั่นซื้อมาราคาสูงแล้ว
ราคาสูง
ครับ
นี่ตัวที่เก่าๆที่ว่าจับขันคามือเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
กี่กุกครับอาจารย์
มันจะออกเป็นริวเฟืองอะครับ
ริวเฟืองริวเฟือง
ครับครับ
นี่นะครับ เนี่ยครับมันก็ไม่ถี่ปานไหนเนาะ
อืมไม่ที่ปันไหนแต่แล้วแต่มันจังหวะมันจะเล่นมันเร่งมันก็เร่งตาม
เนี่ยครับ ขันทั้งวัน
ทั้งวันแหละครับ <laughs> อยู่ในกรงไม่ได้จับแยกไปนั้นให้มันอยู่กับตัวเมีย อารมณ์นี้อารมณ์
โอ้โห
อืมอืม
ตีไม่มีแพ้รุ่นนี้ ดูครับ
มั่วกันหมดแล้ว
โหนมาคูอีก เดี๋ยวอาจารย์จับออกมาเดี๋ยวเอาไปโชว์ ขันคามือไอเนี่ยวันนั้นถ่ายไปมี FC สนใจอยู่ก็เลยมาทำคลิปแยกเดี่ยวให้นะครับผม
พอพอพอ
นี่ครับเจ้า มีปลอกขาอยู่นะครับแต่ยังไม่มีชื่อเนาะยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ยัง ไม่มีชื่อ
นกดินนะครับ
ไม่รู้มันสู้ไม่เป็นมันจะตื่นกล้องนะ
<laughs> ตื่นกล้องหรือเปล่าเสื้อแดง
เนาะ ปกติ
เนี่ยขันคามือเนี่ยครับ
อืม
เนี่ยครับอันนี้ก็นกพะเนียดใช่ไหมครับอาจารย์
นกนกนกใหม่ใช่เลยมันเดือนกว่าเออแล้วมันขึ้นแล้ว
อ๋อนกเฉลย แต่ขึ้นละ เนี่ยดู เนี่ยครับดู เนี่ยครับดูครับ ใครจับก็ได้เนาะนกตัวเนี้ย <laughs> มีกี่ตัวครับแบบนี้ที่ว่าเชื่องเชื่องแบบนี้
ตัวนั้นก็เชื่องตัวนั้นก็จับขันคามือเหมือนกัน
ตัวนั้นก็เชื่องแต่ตัวนั้นเป็นนกต่อเนาะ
เออ มันเอามาตัวละ 3,500
ราคาสูง นี่นะครับ
ธรรมดาไปมันก็ขันเลย
นี่อันนี้ก็ขันเลย
เออเอาเอา อืม
ใคร นี่ครับใครอยากได้เอาไป ฝึกอันนี้อาจารย์ก็ฝึกลงดินอยู่นะครับ
ฝึกลงดินเคยมัดขาแล้วแต่ผมไม่เอามันปากเบาเอาไปทับลูก
นี่ครับ นี่ครับ ดูตีคนด้วยนะครับนี่ครับเชื่องเชื่อง นี่ครับ เอาใครอยากได้เชื่องเชื่องแบบนี้สายมาเลร้อยนะครับ อันนี้ได้ลูกกี่ชุดแล้วอาจารย์
สอง
2 ชุด เนี่ยครับเสียงก็ไม่ใหญ่เนาะ
มันไม่ใหญ่เสียงพุ่ง
เสียงพุ่งดีจัง
เสียงมันพุ่ง
ทำคลิปให้ FC ชม
<laughs> เราอยู่งั้นแหละ
ทั้งวัน ใครอยากได้สายดินตีเป็นนกฝึกต่อไปเนาะ แต่ส่วนแกเอาทำพ่อนกเพราะว่ามันเป็นสายที่ปากเบามาก มันสู้นกตั้งแต่กี่เดือนเนี่ยอาจารย์
สู้นานแล้วครับผมสู้ตั้งแต่นั้นเนี่ยประมาณ5 เดือนมันสู้
5 เดือนสู้ หลิวเฟืองนะครับเป็นหลิวเกมหลิวเฟือง เนี่ยครับก็ประมาณนี้นะครับนกดิน ผมแวะมารีวิวให้นะครับเผื่อมี FC สนใจอาจารย์แกแบ่งอยู่นะครับ อันนั้นใช้ต่ออยู่ใช่ไหมตัวนู้นนะหรือไม่ได้ต่อนานละ
ต่อทุกวันก็เวลาจะต่อก็จับผูกขาแล้วก็
จับผูกขาไปเลยใช่ปะ
ผูกขา
เฉลยประมาณเท่าไหร่ละตัวนู้นอาจารย์
20 30ได้ประมาณเกือบเกือบ30ไม่ถึง30หรอก
เอามัน ไปก็เล่น
โอ้ยนกดินเนาะมันก็นั่นมันก็ธรรมดา
เล่นดีนะ
เล่นเล่น
เนี่ยดูครับลงปั๊บเล่นปุ๊บเลยมันบอกตัวนั้น
เห็นนกนี่เอาเลย
นี่ครับ มันก็ไม่ได้ถี่นะครับที่
<laughs>
ใครชอบ
มันนี่แหละนกดินก็ประมาณนี้
FC ท่านใดหานกดินอยู่ก็ ทักมานะครับตัวนี้ แกก็แบ่งมาตั้งแต่เป็นลูกนกนะครับ เก่าๆแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกตัวนะครับนกดินได้นะครับผม อันนี้จับขันคามือครับผม เสียงพุ่งๆนะครับ เสียงเล็กไปหากลาง
มันอยู่อย่างนั้นปากเบาก็เลยทับนกไม่ได้
มันสู้นกไว้ด้วยเนาะ ลูกมันโตยังอาจารย์
โอ้ยลูกมันขึ้นคอลายอยู่ครับ
อ๋อมึงขอลายดูตีผม
มัน
นี่ครับ ดูอาจารย์เกจะมาเอาไออาวันโชว์ให้ดูครับผม
ถ้ามันนั่นมัน ถ้ามันได้ตีแล้วมัน
เออจวดอยู่ละ
ถ้ามันได้ตีแล้วมันจะตีตัวเมีย
เวลาเอาไปต่อแกมาผูกขาทีเดียวนะครับ แกไม่ได้ผูกไว้ตลอดนะครับนี่เข้ากรงต่อละ นี่มาดูเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้แกแบ่งตัวนั้นถ้าราคาถึงกันก็โอเคอยู่ <laughs> แต่นี่เนาะทั้งวันเนาะ
ราคาถึงนี่ก็ทั้งวันถ้าอยู่ในกรงอะไรทั้งวันแต่มันเป็นนกต่อมันออกนี่มัน
น่ะ เออ ตัวนั้นนกต่อนะครับ ตัวนั้นกี่กุกอาจารย์
เป็นกุกเดียวครับ
มีอ่างด้วยเนาะ
เออเพราะว่ามันไม่ได้นั่นถ้าลากทุกวันนี่ก็เก่งอย่างเขาแหละนี่ไปมั่งทับตัวเมียมั่งมันไม่ได้ผูกขาตลอด
เออ
จับผูกนี่ก็ขันคามือตัวนี้ก็ห้อยขันคามือ
เสียงใหญ่ๆเออ ไอ้นี่นี่มึนสุดละ
เออเหมือนสุดตัวนี้
แบบมึนๆมันก็ไม่ใช่เป็นทุกตัวนะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่โอ้ยากยากมันจะนั่นนะ
เออปิดด้วยกันปิดด้วยกัน
<laughs> มันจะยาก
นี่ดู อาวันตัวนี้นกต่อ
อ่ะอ่ะอ่ะ
จับมาใส่ อันนี้มันก็ขัน อันนี้ก็ปล่อยได้นะ <laughs> ดูทรง
ปล่อยได้แต่มัน
ไม่ไปไม่อยากปล่อยขี้เกียจจับ
<laughs> ขี้เกียจจับ <laughs> อืม
เอาดูครับดูความเก่า
อืม
ตัวนั้นนกต่ออันนี้นกเกตฝึกนะครับ
อืม เออโอ้ยปกติถ้าไปซื้อเจ้าอื่นเขามันเราไปซื้อเขา4,500แล้วลงชาร์จในเฉย
ใช่นกยังเนาะมันแพงอยู่แล้วครับนกดินนะครับอาจารย์ผมก็ไม่ค่อยถนัดเอามา
เออนกยังโอ้อืม อืม
รีวิวให้ FC ชมนะครับ
เอาดูเอาดูนั่นมันขันแล้วไอ้
นี่ครับ
นั่นมันต่อมันก็
อันนี้ต่อ
อืม
อันนี้ออกล่าสุดวันไหนอาจารย์
เมื่อเช้านี้ก็ไปครับ
ได้บ่ เมื่อเช้าไม่มีตัว
<laughs> ได้อีเหลวมาก่อนนี่เลย
ได้เพราะคนนี้ได้อีเหลวมาตัวหนึ่งมั้ง
<laughs> ได้อีเหลว
แต่ก็ขันต่อมึนนกพเนียดก็พอนกพเนียดเลย
เออ
นี่ครับเจ้าอาวัน อันนี้ก็ไม่ถี่มากเนาะ
หึไม่ที่หรอกเล่นเสียงประมาณนี้แหละครับมันจะเร่งๆเออ
เนาะ เร่งมากก็ไม่ดี
มันเร่งมากก็ไม่ดีไม่รู้เรื่อง
เอาพอฟัง นี่ครับเอาตัวที่จะแบ่ง ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อตอนนั้นชื่ออะไรนะอาวัน
ครับตอนนี้ไม่ได้ตั้งชื่อ
ต่อดินเก่าๆนะครับ เดี๋ยวขันคามือไอ้นี่
เออขัน <laughs> ขันหมดครับดู
นี่ครับหิ้วก็ขัน
ขันหมดจะได้รู้กันได้รู้เออว่า อืม
เนี่ยครับ โอ้โห วางกับดินมันก็ขัน
ขา <laughs> ขาวางกับดินมันก็ขัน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 หมดเลย
โน่นนะ ใครอยากได้เก่าๆอย่างนี้ก็ทักมานะครับ เมื่อเช้าก็เล่นดีนะอาจารย์เนาะไป
เล่นไปแล้วมันอยู่ที่เจ้าของมันต้องไปเปลี่ยนหน้าเจ้าของสักอาทิตย์นึงนะนกนะแต่มันก็เล่นอยู่แล้วถ้าไปป่ามันเจอเจ้าเจอนกมันนี่ก็เล่นเลย
ใช่ ใช่มันต้อง ใช่
แต่มันอยู่กับผมมันนั่นแล้วมันชินหน้าผมแล้วมันเออ
อันนี้คือไปก็อันนี้เป็นนก กระโจมก็ได้ดินก็ได้ใช่ป่ะ
ครับครับเป็น
แต่อาจารย์ไม่ได้ผูกขาตลอดเนาะ
แต่ส่วนมากจะเล่นดินเออผูกมันไม่ผูกก็ได้จับผูกก็ไปต่องั้นน่ะจับก็ไปเลย ใส่กล่องพาต่อก็ได้อันนั้นก็ได้ <laughs> ได้หมดเออยังไงก็ได้
ดูครับ ดูครับ อันนี้จะเสียงท้วมๆหน่อยเนาะ
ครับ
มันก็ไม่ใหญ่มาก
ครับ
เสียงมันโป่งดีอยู่
เกาะหลังกล่องพาต่อขันก็ได้
นี่ครับถ้าตัวนี้ถ้านั่นกันเดี๋ยวอาจารย์ก็ติดต่อมาใครชอบดินเนาะแบบเก่งๆหน่อยก็เอาตัวนี้นะ
ครับ เออ
อันนี้แกเล่น
ผมเคยแล้วตอนนั้นมันไม่เคยออกมันไม่เคยออก
แกจับเฉลยมาตลอดแกออกแทบทุกวันนั่นแหละ
เออ
ทับด้วยออกด้วย
<laughs> ทำได้ออกได้ไม่เคยเออไม่ได้ทำอย่างเขา
ไม่ธรรมดาปกตินกทับเขาไม่ค่อยเอาออกต่อกันเนาะ
ใช่ใช่เออ
ไอ้นี่ทางทับเมียก็ไข่อยู่ใบหนึ่งละ
แต่เออ
ดูครับ ไอ้นี่ตีกันประจำ
ตีตีกันประจำนี่ก็นกเพิ่งปีนี่แหละเพิ่งขวบปีครับเออเจ้า
อันนี้กี่ปีครับอาจารย์ตัวนี้ โอ้แต่เก่ง แต่เราเล่นตัวเดียวไงเนาะ
ครับครับเจ้าของเขาฝึกมาตั้งแต่น้อยฝึกมาตั้งแต่ เขาว่า5 เดือน6 เดือนนั่นเขาฝึกมาอ่า
เก่งเลยใช่ปะ แต่นี่เสียงมันหองดีจังเนาะ
ครับเสียงมันหาย
ใครอยากได้นกเชื่องๆเอาไป ต่อกระโจมก็ได้เอาไปฝึกดินเอาอีกทีนึงนะครับอ่ะ
เออ
นี่ครับตัวนี้ R1 ต้องต่อ
ไปมัดดูเอา
ปีกว่าเหมือนกันเป็นหนึ่งกกคู่อ่างกี่คำครับตัวนี้
คำสองคำนี่แหละครับบางทีเออ
คำสองคำเนาะตัวนี้อ่างหนึ่งคำสองคำ
เออครับผม
ก็อย่างเงี้ยครับลูกผสมเป็นไม้เลร้อยทั้งคู่เนาะ
มาเลยร้อยหมดครับ ครับเจ้าของเขาบอกอย่างนั้นก็ <laughs> มาเลยร้อย
ตามสายมันละเนาะ
เออ
ใครสนใจก็ทักมาโทรมาครับเก่าๆ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมมารีวิวผ่านมาพอดีก็เลยโทรหาแวะมาเล่นสักแป๊บนึง FC มีคนสนใจเดี๋ยวนกด่างเดี๋ยวไปรีวิวมีหรืออีกหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะอาจารย์เนาะเอานกขาวไปFC
ครับผม
ให้ความตอบรับไวอยู่นะครับแปลกๆไปนะครับ
ถ้ามันขันมันก็เออถ้ามันขันเขาก็ตอบรับไป
นี่ดูเดเกก็จับอย่างนี้
อืม
นี่ครับเอามัดขาไปเนาะ
ก็มัดขาไป
ถ้าจะต่อกระโจมก็ไม่ต้องมัดขา ส่วนมากก็ต่อดิน <laughs> โน่นเหยี่ยวเหยี่ยวแจ๊กแจ๊กมาละ
ใส่ดิน แถวนี้เหยี่ยวมันเหยี่ยวมันร้องหลาย
นี่ครับตัวเมียก็น่ะเข้าหลังละ
เวลามัน
อันนี้ได้ลูกหลายข้องอย่างตัวนี้
นี่คอกที่สองนี่แหละนะ
ขันโหลดไม่ต้องห่วงรุ่นเนี้ย
อืม ไม่ค่อยได้ทับไว้เพิ่งจะทับ
มีบัวแต้มด้วยนะมันอ่ะ
อ่า มันจะ
โอ้ลายสวยนะจ๊ะ
ครับมันนั่นสอมันเยอะไอ้ลายมันนะลายสนับมันเยอะลายมันดำเข้มดี
ใครอยากได้ แบบนี้ดูตัวเมียก็กระดิกปีกตัวเมียก็สายมัน
โอ้ตัวเมียก็ใส่มาเลยครับตัวเมียปากเบา
มาเลย ดู
ถ้าตัวผู้
กระดิกปีกติก
ไม่เก่งจริงก็สู้มันไม่ได้ <laughs> ตัวผู้ไม่เก่งจริง
อ่ะประมาณนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
<laughs> ครับผม